สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เครือศรีวิเศษสุวรรณภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษาค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาพบปะกับผู้ปกครองทุกท่าน ถึงแม้ว่าจะเป็นการสื่อสารทางเดียวแต่ว่าหากผู้ปกครองมีปัญหาประการใดสามารถที่จะส่งคำถามไปยังไลน์ห้องได้เลยค่ะเราจะมีครูที่ปรึกษาคอยรวบรวมคำถามแล้วก็ยินดีตอบคำถามผู้ปกครอง ทุกคำถามนะคะ ก่อนอื่นที่ดิฉันจะนำเรียนรายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดเรียนในวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ดิฉันใคร่ขอโอกาสนี้ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ ได้กรุณาช่วยดูแลนักเรียนของเราให้เกิดการเรียนรู้ออนไลน์เป็นไปได้อย่างดีนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราประสบปัญหากับสถานการณ์โควิด -19 ทั่วประเทศว่าไปแล้วก็คือทั่วโลกด้วยซ้ำไปนะคะ การจัดการเรียนรู้ออนไลน์อาจจะเป็นวิธีการที่ ไม่เหมาะสมนักถ้าเราจัดการเรียนรู้นั้นทั้ง 100% นะคะแต่ว่าเราก็ได้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านร่วมกับคุณครูและโรงเรียนนะคะทำให้เราสามารถจัดการศึกษา ในปีการศึกษา 2564 ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะดิฉันก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้นะคะ แล้วที่ ขาดเส้นไม่ได้เลยก็คือดิฉันใคร่ขอขอบพระคุณทางประธานชมรมผู้ปกครองและสมาชิกชมรมผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ได้กรุณาให้ความอนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือให้ช่วยในการแก้ปัญหาของโรงเรียนในทุกรูปแบบค่ะดิฉันก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ในปีการศึกษา 2565 ที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ดิฉันจะไม่ได้พูด เพียงคนเดียวนะคะดิฉันจะมีคุณครูนิตยาสืบประดิษฐ์ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนานักเรียนและสื่อสารองค์กรจะมาร่วมพูดคุยกับดิฉันด้วยนะคะหลังจากที่ดิฉันได้ พบปะและก็ทักทายกับท่านผู้ปกครองแล้วค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพคะในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนยังคงยึดมั่นในปรัชญาการศึกษาที่ว่าการศึกษาต้องพัฒนาทัศนคติที่ถูกต้องให้กับผู้เรียนการศึกษาต้อง สร้างอุปนิสัยที่ดีงามและที่สุดก็คือการศึกษาต้องเสริมสร้างลักษณะของผู้ที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตให้กับผู้เรียน เรายังคงเชื่อและศรัทธาที่จะจัดการศึกษาไปตามปรัชญาการศึกษาเช่นนี้ค่ะ และเรายังได้กำหนดหลักสูตรซึ่งยังคงใช้หลักสูตร 2551 เป็นฐานแล้วก็เสริมสร้างสมรรถนะเข้าไปที่เสริมสร้างคุณลักษณะและ สมรรถนะนักเรียนเข้าไปก็เพื่อจะให้คุณครูได้มีทิศทางในการพัฒนาผู้เรียนอย่าง ตรงเป้านะคะเหมือนกับเป็นเข็มทิศให้เขาจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนได้อย่าง สมบูรณ์แบบนะคะเพราะฉะนั้น คุณลักษณะของเด็กของเราไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสื่อสารดีมีความเป็นไทย เป็นคนที่เป็นประชาพลเมืองที่เข้มแข็งลักษณะเหล่านี้เราจะถูก ดัดแปลงกิจกรรมไปสู่ รายวิชาและก็กิจกรรมเพื่อจะนำไปพัฒนาผู้เรียนต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นเรายังคงยึดมั่นในหลักสูตรนี้อยู่นะคะส่วนการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปีการศึกษา 2565 อันดับแรกก็คือเรารับรู้ได้ถึง การสูญเสียสภาพการเรียนรู้เนื่องจากสถานการณ์โควิดของนักเรียนนะคะเราจึงจำเป็นต้อง แก้ไขปัญหานี้โดยด่วนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนชั้นป.1 และก็ป.2 อาจจะเขียนได้แต่เขียนไม่คล่องนะคะทั้งนักเรียน TP และนักเรียน EP เราถืองานนี้เป็นโจทย์หลักสำหรับพัฒนานักเรียนป.1 กับป.2 เพราะเรามีนโยบายว่าป.1 ป.2 เนี่ยต้อง ผ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษให้มีความเข้มแข็งเพราะว่าภาษานี่เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้อ่อนด้อยเขาก็อาจจะไปได้ไม่ได้ดีนักนะคะส่วนป.3 ถึงป.6 เราก็จะพยายามใส่เนื้อหาสาระให้เต็มที่พอที่จะเขาจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ในการศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นไปได้ที่สำคัญเราจะเพิ่ม สมรรถนะทักษะในการใช้เทคโนโลยีให้เข้าไป เพราะเด็กเดี๋ยวนี้วิธีการเรียนของเขาเนี่ยมันมีหลายแอปพลิเคชันที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้อย่างสนุกสนานมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะไปบรรจุในกิจกรรมวันศุกร์ซึ่งเด็กๆอาจจะต้องรู้จักแอปพลิเคชันในการทำ mind map ซึ่งไม่ต้องวาดเองไม่ต้อง ระบายสีเองอาจจะสามารถเลือกใช้จากโปรแกรมต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่า1กับ2เนี่ยอยากจะให้ภาษาแข็งแรงก่อนทั้ง TP และ EP นะคะแล้วก็ปีนี้เราก็ต้องแก้ปัญหานักเรียนอนุบาลที่ขึ้นมาป.1 ซึ่งภาษาก็ยังไม่แข็งแรงน้องป.2 ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็ได้เรียนกับคุณครูเนี่ยน้อยมากก็ อันนี้ต้องปรับพื้นฐานนะคะเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนมากมายเพื่อจะให้ ผ่านการพัฒนาตรงนี้ไปให้ได้ แล้วก็มีภาษาที่ดีใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ต่อไปได้นะคะ ส่วนเทคโนโลยีเราก็ได้รับการสนับสนุนจากเดป้าหรือสำนักส่งเสริมเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ที่ได้ให้เงินให้หุ่นยนต์ให้อะไรมา เรามีโครงการของประถมศึกษาเกี่ยวกับโครงการ coding ในประมาณ ทุกระดับชั้นค่ะตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 จริงๆเราเตรียมโครงการนี้ไว้นานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไม่มีโอกาสจัดเพราะว่าสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นปีนี้เราถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะ ที่เราจะได้ใช้ ค่ายอันนี้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ยังมีค่ายอื่นๆอีกมากมาย ทั้ง TP แล้วก็ EP นะคะ อันที่2ก็คือเราพยายามที่จะสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ให้มีความชัดเจนและเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ เราก็ได้พูดคุยได้ประชุมสัมมนากันจนได้เป็นโมเดลจัดการเรียนรู้ออกมา เราเรียกว่า Triple P ค่ะ P ตัวแรกก็คือเราจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเด็กจะสนุกสนานกับการเล่นก่อน ถึงแม้ว่าป .5 ป .6 เขาก็ต้องการการเรียนรู้ที่มีความสุขได้เล่นเล่นอะไรนะคะ แล้วเด็กได้ฝึกอะไรก็จะเป็นตัว P ตัวที่ 2 ก็คือ practice นะคะ เพราะหลักสูตรสมรรถนะเนี่ยหัวใจของเขาคือการฝึกปฏิบัติ การเรียนรู้จากการได้ทำจริง คิดเป็นแล้วก็ได้ทำปฏิบัติจริงเนี่ยจะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ดีแล้วก็จำไปได้นานนะคะ เป็นทักษะที่จะติดตัวไปในอนาคตนะคะ ส่วน P ที่ 3 ก็จะเป็น performance ซึ่ง เป็นตัวที่จะโชว์ว่า เด็กถ้าเกิดการเรียนรู้แล้วเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยให้ดีขึ้นได้ ก็ต้องเปลี่ยนมีทักษะที่ดีๆเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นปีการศึกษา 2565 เนี่ยเราใช้ P model ในการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณครูเองเนี่ยจะได้ จัดการเรียนรู้จัดกิจกรรมในห้องเรียนได้เป็นไปตามเป้าประสงค์ของโรงเรียนที่ต้องการให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข มีความสุขกับโรงเรียน มีความสุขกับการเรียนรู้ มีความสุขกับครูนะคะ เพราะว่า เด็กเนี่ยสมองของเขาเนี่ยจะทำงานได้ดีที่สุดก็เมื่อเขามีความสุขนะคะ ตามทฤษฎี brain based learning นะคะ แล้วก็การฝึกปฏิบัติเนี่ยก็เป็นหัวใจของสมรรถนะอยู่แล้ว และสุดท้ายสุดทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันจะไปแสดงออกกับตัว P ตัวที่ 3 ก็คือ performance นะคะ อันนี้เราใช้ในปีการศึกษานี้นะคะ กิจกรรมวันศุกร์เราก็จะ ออกแบบกิจกรรมเพื่อจะส่งเสริมทักษะและสมรรถนะเพิ่มขึ้น เริ่มตั้งแต่การมีชุมนุมที่หลากหลายมากขึ้น ในปีนี้ โรงเรียนให้เรียนภาษาจีนเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับ 3 นะคะเพราะว่าเขามีหนังสืออยู่แล้วนะคะ ส่วนป.1 เราขออนุญาตที่จะเปิดเป็นชุมนุมแทน เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะให้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษของนักเรียนเนี่ยเข้มแข็งก่อน แต่ถ้านักเรียนคนไหนที่มีศักยภาพมากกว่าคนอื่น ที่สามารถเรียนได้เยอะกว่า ก็เรียนเชิญค่ะ มาอยู่ชุมนุมจีนได้ แล้วเขาบอกขึ้นป.2 ป.3 ก็จะได้เรียนตามปกตินะคะ เพราะว่ากลัวว่านักเรียนจะเครียด ในขณะเดียวกันเราก็รับครูเพิ่มเติมนะคะ ปีการศึกษา 2565 เนี่ยครูของเรามีครบทุกตำแหน่งนะคะและดิฉันเองก็รับบางตำแหน่งเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาเสริมคณิตศาสตร์เป็นปีแรกที่เรามีรายวิชาเสริมคณิตศาสตร์ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนคนไหนที่สามารถเสริมคณิตศาสตร์แล้วเรียนได้ดี อันนั้นก็จะถูกบรรจุลงไปใน สมุดพกในรบแต่ถ้าเรียนแล้วเสริมคณิตศาสตร์แล้วเรียนไม่ได้ดีเราจะตัดออกค่ะอันนี้เป็นความยืดหยุ่นของเราที่จะทำหลักสูตรให้มันยืดหยุ่นให้ลองเรียนไปเถอะแต่ว่าถ้าเรียนได้ไม่ไหวแล้วเด็กไม่ถนัดคณิตศาสตร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยินดีให้ออกเพราะฉะนั้นปีนี้เราจึงเป็นปีแรกที่มีรายวิชาในใบลงทะเบียนให้เด็กนะคะคือเราจัดให้เด็กเป็นปิ่นโตก็จริงเด็กเรียนแล้วแต่ถ้าเด็กเรียนแล้วได้เกรดไม่ดีเขาจะประสงค์บอกว่าวิชานี้ไม่เอาก็ได้นะคะอันนี้สำหรับรายวิชาที่เราเสริมไปเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า เราวิเคราะห์แล้วเด็กของที่นี่อาจจะยังมีทักษะทางคณิตศาสตร์ ในระดับแข่งขันเนี่ยยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาในวิชาแรกก่อนเพราะนั้นตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เราจะมีวิชาเสริมคณิตศาสตร์ในปีนี้นะคะทั้ง EP แล้วก็ TP แต่ว่าถ้าเรียนแล้วเสริมแบบนี้ฉันไม่ถนัดเลยเราก็สามารถที่จะเอาออกจากสมุดพกหรือออกจากรบได้นะคะก็อันนี้เป็นความยืดหยุ่นของหลักสูตรที่เราคิดว่ามันควรจะมีเด็กควรจะได้เรียนตามความถนัดและความสนใจในขณะเดียวกันจำนวนนักเรียนที่มีน้อยเกินไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ แยกเป็นกลุ่มหลายกลุ่มได้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่เรียนตรงนี้แล้วเด็กจะเอาไปเด็กไปไว้ไหนก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นจัดให้เป็นปิ่นโตก่อนถ้าสมมุติว่าเรียนไม่ไหวจริงๆเราก็ไม่เอารายวิชานั้นลงไปในรบนะคะก็ ปีนี้ก็จะมีใบลงทะเบียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบเป็นครั้งแรกของโรงเรียนนะคะ นอกจากกิจกรรมชุมนุมที่หลากหลายแล้ววันศุกร์เราของเราเนี่ยก็จะมี กิจกรรม PSU-PDS Young Blood นะคะเป็นกิจกรรมที่เราจัดสร้างขึ้นเพื่อกล่อมเกลาเด็กของเราเนี่ยให้มีคุณลักษณะตามพึงประสงค์ของเรา มีกิจกรรมที่สนุกสนาน แล้วก็ได้เรียนรู้ถึงมารยาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ฝ่ายพัฒนานักเรียนเนี่ยได้เตรียมกิจกรรมเอาไว้ แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรม You First ก็คือเป็นกิจกรรมอาสาเล็กๆทุกวันศุกร์นะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเพื่อจะให้เด็กได้เรียนรู้ในการเสียสละให้กับ โรงเรียนให้กับชุมชนสังคมนะคะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้จะสร้างให้คนนี้จะเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เรามีบุคลากร ทั้งหมดของโรงเรียนเนี่ยเต็มอัตราแล้วในปี 2565 แต่ปีนี้เนื่องจากว่าโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนสาธิตนะคะ เราเป็นหน่วยฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ฝึกปฏิบัติการสอนของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ แล้วก็หน่วยงานใกล้เคียงนะคะ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยกีฬาที่ยะลา ปีนี้เราก็เลยมีนักศึกษาปฏิบัติการสอน มีนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มาร่วมทำงานกับเราจำนวน 14 คน เรียกได้ว่าปีนี้โรงเรียนสาธิตของเรามีบุคลากร สายวิชาการเนี่ยหนาแน่นแล้วก็คึกคักเป็นพิเศษค่ะเราคิดว่าอันนี้จะเป็นพลังสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินหน้าไปได้อย่างไม่ติดขัดนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหนักเลยในปีการศึกษา 2565 เนี่ยก็อยู่ที่โปรแกรมภาษาอังกฤษหรือนักเรียน EP นะคะเราจะ รวมวิชาที่สอนแยกกันระหว่างครูไทยกับครูอังกฤษมาอยู่ด้วยกันให้ครูต่างชาติซึ่งสอนเป็นภาษาอังกฤษและครูไทยที่สอนเป็นภาษาไทยเนี่ยให้เขามาทำงานร่วมกัน รายวิชาหลักอย่างเช่นภาษาอังกฤษเราก็จะซื้อหนังสือรายวิชาไหนที่ไม่มีครูภาษาไทยมาร่วมด้วยอย่างเช่น Health and PE เนี่ยเราก็ให้ซื้อหนังสือ เรื่องหนังสือนี้ไม่ต้องกังวลนะคะบริษัทเนี่ยพร้อมจะขายเราตลอดเวลาแต่ว่า ทุกปีดิฉันจะเอาหนังสือแบบฝึกของเด็กเนี่ยมาดูเราก็จะพบว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นตอนนี้เราปรับหัวข้อปรับสาระให้ตรงตาม หลักสูตรของไทยทุกหน่วยนะคะทุกยูนิตของเขาเพื่อที่ว่าเด็กจะได้เอาความรู้นี้ไปใช้ได้นะคะแล้วก็ในรายวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ สังคม social science นะคะครูไทยกับครูฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะออกแบบ การเรียนการสอนร่วมกัน ปัญหาของการเรียน EP ก็คือเด็กจะไม่สนใจฟังครู EP ในตอนที่บรรยายเป็นเนื้อหาเพราะว่าเขาจะติดขัดเรื่องภาษาโดยเฉพาะป.1 ป.2 นะคะอันนี้จะเป็นปัญหามากเลยเพราะในหนังสือบางครั้งก็ใช้คำยากเกินไปเพราะฉะนั้นเราจึงให้ครูที่เป็นครูไทยเนี่ยค่ะสอนเนื้อหาภาษาไทยไปก่อนนำไปก่อนเพื่อจะหล่อเลี้ยงให้เด็กเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันเราก็จะให้ครูต่างชาติเนี่ยค่ะได้ออกแบบเอาเนื้อหานั้นมา ออกแบบเป็นสมรรถนะถ้าเรียนวิทยาศาสตร์ครูไทยก็จะสอนเนื้อหาไปก่อนเด็กก็จะรู้ศัพท์เป็นภาษาไทยทางวิทยาศาสตร์หลังจากนั้นเขาก็จะเรียนรู้กับครูต่างชาติโดยจากครูต่างชาติก็จะเอามาออกแบบเป็นปฏิบัติการเป็นการนำเสนอเพื่อจะให้เด็กเนี่ยเกิดสมรรถนะมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งหมดทั้งเพเนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหล่อเลี้ยงเพราะฉะนั้น เราจะลงทุนหนังสือโรงเรียนยอมลงทุนหนังสือหลายๆสำนักหลายๆจากทั่วโลกเนี่ยให้กับครูผู้สอนเราจะมีมุมตรงนี้ให้เขาเป็นพิเศษแล้วก็เขาก็สามารถที่จะค้นคว้าเพิ่มเติมได้จาก Google มากมายเพื่อจะออกแบบการเรียนการสอนให้มันคุ้มค่า เรียนจริงเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็ ไม่ซื้อมาทิ้ง ล่าสุดเนี่ยดิฉันไปดูหนังสือภาษาอังกฤษ ปรากฏว่ามี15หน่วยคุณครูเขาบอกว่าเต็มที่แล้วก็สอนได้11หรือ12หน่วยเท่านั้นเองมันก็เหลืออีกสักประมาณ 3-4 หน่วยที่ไม่ได้ใช้ ทุกวิชาก็จะเหลือหมดที่ผ่านมาครูก็จะซื้อหนังสือถือหนังสือเข้าโรงเรียนก็ว่าไปตามหนังสือแต่พอเขาได้ออกแบบกิจกรรมเองเนี่ยเขาก็จะได้ค้นคว้าเขาจะมีความแม่นยำแล้วก็ลึกซึ้งกับเนื้อหามากขึ้นแล้วก็จะมีการตรวจสอบแผนการสอนตรวจสอบ exercise ของเขาเป็นทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เพื่อจะให้บรรลุ สมรรถนะ การเรียนภาษาอังกฤษโดยเฉพาะน้องป.1 ป.2 EP เนี่ยเด็กยังมีความหวาดระแวง แล้วก็เราต้องช่วยกันให้เขาเนี่ยเดินผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้นเอกสารของครูต่างชาติเนี่ยต้องเป็นเอกสารที่ไม่มากเกินไปสำหรับในแต่ละครั้งป.1 ป.2 เนี่ยเนื้อหาสัก 4-5 บรรทัดเนี่ยก็มากเกินพอแล้วนะคะที่ให้เขาได้เรียนรู้ เราต้องเดิน ช้าๆแต่มั่นใจเพื่อจะให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกเป็นกังวลไปก่อน เพราะถ้าเด็กไม่เกิดไม่มีความสุขเนี่ยเขาจะไม่เอาอะไรอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราขอปรับเปลี่ยนตรงนี้ ผู้ปกครอง ที่ทำได้ก็คือว่า เราจะให้ทุกอย่างที่เป็นของครูต่างชาติเนี่ยค่ะเบ็ดเสร็จนะคะเบ็ดเสร็จภายในชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนื้อหาของเขา exercise ของเขาเนี่ยเขาต้องดูแลให้เด็กทำให้เสร็จภายในชั่วโมงของเขาแล้วเราก็จะสะสมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น ดิฉันขออนุญาตท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะว่าทางโรงเรียนเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อจะแก้ปัญหาทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เอกสารต่างๆที่เด็กทำไปแล้วส่งคืนไป ท่านก็ดูซ้ำอีกที หาแฟ้ม สักอันสองอันเก็บเอกสารเหล่านี้ให้ลูก เพราะว่าเขาเนี่ยต้องอ่านแทน ในขณะเดียวกันเนื้อหาที่เป็นภาษาไทย เรามีหนังสือภาษาไทย ผู้ปกครองต้องซื้อหนังสือภาษาไทยของสสวทของอะไรอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของโปรแกรมภาษาอังกฤษหรือ EP นะคะ เรา ขออนุญาตที่จะ ดำเนินการเช่นนี้ไปก่อน สักเดือนครึ่งนะคะ แล้วจะเชิญผู้ปกครอง ตัวแทนผู้ปกครองแต่ละห้องหรือผู้ปกครองที่ มีเวลาพอเนี่ยมานั่งคุยกับเราเพื่อที่จะปรับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าอยากจะให้ทราบเจตนาของโรงเรียนว่าโรงเรียนต้องการทำหลักสูตร EP เนี่ยให้เป็นหลักสูตรที่เป็นเลิศนะคะ พร้อมๆกันนั้น เด็กทุกคนเนี่ยต้องมีความสุขกับการเรียนรู้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องมีความยืดหยุ่น ภาษาที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยคำหนึ่งมันใช้ได้หลายคำ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกใช้คำที่ง่ายๆก่อน แล้วก็การบ้านไม่ต้องไปทำที่บ้านให้ดูแลให้เสร็จสิ้นภายในชั่วโมงนั้น เพราะนั้นเราก็จะค่อยๆสะสม เอกสารที่จะเป็นการอ่านประกอบของครูที่จะหาให้เด็กตามความเหมาะสม แล้วก็ แบบฝึกทั้งหลายที่ก็ต้องทำแล้วก็ดูแลเด็กให้เสร็จ เพราะว่า ผู้ปกครองบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกและรู้สึกว่าทำไมเรียน EP เนี่ยมันเป็นภาระถึงพ่อแม่มากเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งเพเนี่ยเราทำขึ้นเพื่อจะให้เด็กเนี่ยพัฒนานะคะ พร้อมกันนั้นEP เองเราคงยังมีค่ายภาษาอังกฤษ ตามจำนวนนะคะ ถ้าเป็นโอกาสดีนะคะ เราก็คงได้ไปเป็นค่าย ภาษาอังกฤษในต่างประเทศตามที่ได้ตกลงกันไว้ ตั้งนานแล้วก่อนที่ฉันจะเข้ามารับหน้าที่ที่นี่นะคะโรงเรียนยังไม่ลืมสัญญาทั้งหมด แต่ว่าถ้าเราไปได้เราก็ยินดีนะคะโรงเรียนไม่คิดที่จะเอาเปรียบผู้ปกครองเด็กการใด เพราะฉะนั้นปีนี้ค่าเราเรียนทุกอย่างเป็นราคาเดิมหมดเลย ทั้งที่เราต้องประสบปัญหากับต่างๆ ต้องลงทุนกับ ATK ต้องลงทุนกับโน่นนี่มากมายอย่างเช่นการ ทำชีตของ EP เนี่ยค่ะถ้าซื้อหนังสือเนี่ยครูเราโรงเรียนแทบจะไม่ต้องจ่ายค่าเอกสารอะไรเลยแต่เรายอมค่ะเรายอมให้ครูออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียนเองโดยที่เขาต้องค้นคว้าจาก สื่อหนังสือที่หลากหลายแล้วก็เอามาออกแบบอันตรงนั้นตรงนี้ดีตรงนั้นดีออกแบบโรงเรียนก็ต้องโรเนียวให้เขาต้องจัดเอกสารพิมพ์ให้เขาซึ่งคิดว่ามันต้องใช้งบประมาณจำนวนหนึ่งอะค่ะแต่ว่าดิฉันคิดว่าเรายอมเพื่อจะทำให้หลักสูตร EP เนี่ยโดดเด่นก็อยากจะให้ผู้ปกครองได้เข้าใจตรงนี้แต่ถ้ายังไงเราก็จะปรับเป็นระยะนะคะดิฉันพร้อมที่จะ รับคำแนะนำของผู้ปกครองตลอดนะคะเพียงแต่ว่าเราขอลองอย่างนี้ไปก่อนเพื่อที่จะให้ หลักสูตรเนี่ยมันเกิด ผลสำเร็จกับตัวเด็กจริงๆนะคะไม่ใช่ซื้อหนังสือมาแล้วก็ว่าไปตามหนังสือโดยที่ไม่ทำอะไรขึ้นเลยที่สำคัญเชื่อดิฉันเถอะค่ะว่าคุณครูที่เขาได้ออกแบบกิจกรรมด้วยตัวเขาเองเนี่ยเนื้อหาเขาจะแน่นแล้วเด็กก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ในส่วนของการเปิดเรียน วันที่ 17 นะคะ ในช่วง 2 ชั่วโมงแรกเด็กๆอาจจะต้องรับการแนะนำแนะแนวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในสถานการณ์โควิดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ เราปีนี้เรามีคู่มือนักเรียนนะคะซึ่งบรรจุว่า พฤติกรรมอย่างนี้ทำได้ในโรงเรียนพฤติกรรมอย่างนี้ทำไม่ได้แต่เราจะไม่เน้นการลงโทษนะคะเราจะเน้นการให้รางวัล คือ คนที่ ทำผิดก็ไม่เป็นไรว่ากันเบาๆแต่ว่าถ้าใครทำได้ดีเราก็จะมีรางวัลให้มีเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่นให้ในตอนปลายปีและถ้าดีต่อเนื่องตลอดช่วงชั้นป.6 ป.3 เราก็จะมีเข็มของ มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นเข็มที่ทำด้วยวัสดุพิเศษเนี่ยให้กับน้องๆเป็นที่ระลึกค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแต่ว่าในวันเปิดเรียนวันที่ 17เป็นวันอังคารนะคะเนื่องจากว่าวันที่ 16 วันจันทร์เนี่ยเป็นวันวิสาขบูชาเพราะฉะนั้น นักเรียนก็จะอยู่กับเราแค่ 4 วันดิฉันคิดว่าการเปิดโรงเรียนเนี่ยเรา มีระบบที่ดีพอสมควรนะคะแล้วก็ได้รับการยอมรับเพียงแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าเราก็ให้เปอร์เซ็นต์ในความผิดพลาดเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจของผู้ปกครองนะคะนักเรียนก็ต้องมาทำ ATK ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจาก จังหวัดปัตตานีนะคะก็ เดี๋ยวครูนิตยาก็จะมาพูดเรื่องวันเวลาในการทำ ATK แต่ว่า ดิฉันขอพูดภาพกว้างก่อนว่าเราจะให้นักเรียนแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ 17 18 ขอให้นักเรียนป.4 กับป.6 เนี่ยมาโรงเรียนก่อนเพราะเป็นพี่โตเพราะฉะนั้นการพูดจาเนี่ยเข้าใจง่ายโรงเรียนก็จะได้ดูระบบที่ว่ายังมีตรงไหนที่ต้อง เสริมแต่งให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะหลังจากนั้นวันที่ 19-20 นะคะก็จะให้น้องๆป.1 ถึงป.3 เข้ามานะคะระหว่างตรงนี้นะคะโรงเรียนก็จะทำความสะอาดห้องเรียนทำความสะอาดห้องอาหารอะไรทุกวันนะคะพูดถึงโรงอาหารนะคะ เราก็ใช้โรงอาหาร2ที่ก็คือโรงอาหารที่อยู่ที่อาคารเซินหยางกับโรงอาหารที่เราสร้างขึ้นใหม่ที่ห้องประชุมใหญ่เพื่อที่จะ ให้นักเรียนได้อยู่ได้เว้นระยะห่างตอนรับทานอาหารนะคะเพื่อจะได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น เราคงต้องสู้กับสถานการณ์โควิดเพื่อจะให้ชีวิตมันเป็น New Normal ที่เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ ในส่วนของค่าอาหารก็เท่าเดิมแต่ว่าเราแยกค่าอาหารออกจากค่าเล่าเรียนเนื่องจากว่านักเรียนจะได้จ่ายตามจริงที่มาโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้น อย่างอาทิตย์แรกเนี่ยมาแค่2วันเราก็คิด2วันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าระบบตรงไหนมันยังไม่ดีพอเราก็พร้อมที่จะปรับนะคะผู้ปกครองก็ เรียนรบกวนช่วยดูแลด้วยว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ขอความกรุณาอย่าเก็บเอาไว้นะคะเสนอแนะมากับโรงเรียนได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น วันที่ 17-18 นะคะน้องๆป.4 กับป.6 จะมาโรงเรียนก่อนแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นชุดของป.1 ถึงป.3 จะมานะคะ ดิฉัน คิดว่าในส่วนของดิฉันเนี่ยน่าจะเป็นภาพกว้างเท่านี้นะคะคุณครูนิตยาจะมาพูดถึงการทำ ATK การรับเอกสารโน่นนี่นั่นแต่ถ้าผู้ปกครองมี ข้อคำถามแต่ประการใด ก็สามารถที่จะส่งข้อคำถามไปยังไลน์ห้องได้เลยค่ะดิฉันจะให้ครูที่ปรึกษารวบรวมนะคะแล้วก็ ตอบคำถามให้ในโอกาสต่อไปค่ะก็ ขอบพระคุณผู้ปกครองอีกครั้งค่ะที่ ยังคงให้ความเชื่อมั่นในโรงเรียนดิฉันก็พยายามเต็มที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเนี่ยให้ดีที่สุดและเป็นไปตามที่คาดหวังนะคะแล้วก็ อีกทั้งเรายังต้องคิดเรื่องราวเกี่ยวกับ การดูแลนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดครูของเราทุกคนได้รับวัคซีนที่ เต็มที่นะคะเขาให้ฉีด3เข็มเราก็ฉีดเข็ม3เรียบร้อยนะคะตัวดิฉันเองก็ไปฉีดส่วนตัวก็เป็นเข็ม4ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะให้คนในโรงเรียนเนี่ยค่ะ เป็นโรคโควิดมากนักนะคะตอนนี้ทุกคนก็ปลอดภัยหมดแล้วดิฉันก็ขอร้องครูว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้กับนักเรียนเราต้องปลอดภัยที่สุดสำหรับนักเรียนก่อนนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเองเนี่ยถือว่า ครูและสิ่งแวดล้อมเขาเนี่ยต้องปลอดภัยสำหรับเขาโรงเรียนมีหน้าที่ที่จะจัด พื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้ให้กับนักเรียนค่ะหวังว่าลูกของท่านจะมีความสุขกับเรามากขึ้นที่นี่ PSU-PDS นะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ กรุณาไว้ใจโรงเรียน ดิฉันเองก็ตั้งใจไว้ว่าจะพยายามทำทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ผู้ปกครองต้องการนะคะก็ยินดีรับข้อเสนอแนะแล้วก็ เรื่องของ EP ดิฉัน เรียนเชิญไว้เลยว่าหลังจาก อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะเราก็อาจจะเรียนเชิญทางชมรมหรือทางผู้ปกครองเนี่ยมาคุยกันสักระยะหนึ่งไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าจะซื้อหนังสือ บริษัทพร้อมขายเราแต่ว่าเราขอปรับแบบนี้ก่อนเพื่อว่าคุณครูทุกท่านเองก็จะได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีมาตรฐานแล้วก็เรียนจริงใช้ได้จริง สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอบคุณนะคะที่ ท่านได้มีโอกาสที่จะมาฟังเทปบันทึกเทปซึ่งดิฉันก็มีความกังวลว่าถ้าเราจัดประชุมตอนนี้ก็อาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับทุกท่านที่จะมาเจอกันในสถานการณ์โควิดแต่ว่าท่านสะดวกตอนไหนท่านก็สามารถดูเทปอันนี้ได้เลยคิดว่าเทปอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณและก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน ดิฉันนางสาวนิตยาสืบประดิษฐ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนานักเรียนและสื่อสารองค์กร วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางปฏิบัติของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ประจำปีการศึกษา 2565 ดังนี้นะคะ วันที่ 16 พฤษภาคม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เข้ารับการตรวจ ATK ณ ลานโดมประสานใจ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษา ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา วันที่ 18 พฤษภาคม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เข้ารับการตรวจ ATK ณ ลานโดมประสานใจ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษา ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับกลุ่มที่ 2 คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ที่ผ่านการตรวจ ATK ในวันที่ 18 นักเรียนเข้ามาเรียนในวันที่ 19 และ 20 สำหรับวันที่ 19 นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสายสัมพันธ์ และรับทราบแนวปฏิบัติตนในโรงเรียน หลังจากนั้นนักเรียนเข้าเรียนตามปกติ ในขณะที่นักเรียนเรียนหรือทำกิจกรรม นักเรียนจะต้องใส่แมสตลอดเวลา และนั่งประจำที่ของตนเอง หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้ว ทางแม่บ้านจะทำความสะอาดห้องเรียน และ ทางแม่บ้านจะทำความสะอาดห้องเรียนด้วยวิธีการฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่ง นักเรียนทั้งสองกลุ่มจะได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายจากครูเวรประจำวันหน้าประตูโรงเรียนก่อนเข้าโรงเรียน หากมีนักเรียนคนใดที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่าปกติ ทางโรงเรียนจะให้นักเรียนนั่งพักเพื่อปรับอุณหภูมิร่างกาย หลังจากนั้นตรวจซ้ำอีกครั้ง หากตรวจซ้ำแล้วนักเรียนยังมีอุณหภูมิที่สูงอยู่ ทางโรงเรียนจะเรียนเชิญผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับไปดูแลที่บ้าน สำหรับนักเรียนที่มีอุณหภูมิร่างกายปกติ ทางโรงเรียนก็จะให้นักเรียนเข้าไปเรียนและทำกิจกรรมตามกระบวนการที่โรงเรียนได้จัดเอาไว้ วันเปิดเรียนทางโรงเรียนได้เปิดร้านค้าสหกรณ์ให้บริการกับผู้ปกครองตามตารางเวลาดังนี้ ช่วงเช้าเปิดบริการ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 8:30 น.ช่วงพักกลางวันเปิดบริการตั้งแต่เวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ถึง 13 น.ช่วงบ่ายเปิดเวลาทำการตั้งแต่เวลา 15 น.ถึง 16 น.ผู้ปกครองสามารถมาใช้บริการได้ตามเวลาที่ทางโรงเรียนได้แจ้งเอาไว้ สำหรับผู้ปกครองที่สั่งชุดนักเรียนกับทางโรงเรียน สามารถมารับชุดนักเรียนในวันที่ 13 พฤษภาคม ณ ลานโดมประสานใจ เวลา 8:30 น.ถึง 15 น.ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษา ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนสู่ PSU-PDS ขอบคุณค่ะ